สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ Uncle A นะครับผมได้พาทุกคนมาที่สนามยิงปืน กองพันพัฒนาที่3ครับ วันนี้นะครับ เป็นการแข่งขันยิงปืนนะครับ มีปืนสั้นชาวบ้านนะครับผมแล้วก็ Mini IPSC นะครับส่วน Mini IDPA จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ และ เพื่อเป็นมาตรการป้องกันนะครับ ด้านหน้าของงานนะครับ ก็จะมีการลงชื่อตรวจ ATK กันนะครับผม และสำหรับผมก็ทำการตรวจเรียบร้อยแล้วครับ ผลปรากฏว่า ผ่านนะครับผมก็สามารถ เข้างานได้นะครับป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูด้วยภายในงานนะครับ ว่าบรรยากาศในงานการแข่งขันในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เชิญครับ ครับผมหลังจากที่เดินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีโต๊ะลงทะเบียนนะครับ ให้แสดงบัตรประชาชนนะครับ ลงทะเบียนเพื่อที่ว่าเราจะ ลงแข่งรายการประเภทไหนนะครับผม ตรงนี้นะครับ ครับ หน้าโต๊ะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการยื่นบัตรประชาชนนะครับผมเพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการ กรอกข้อมูลนะครับผมแล้วก็เราก็แจ้งเขาว่าจะลงการแข่งขันรายการไหนนะครับ ตามที่เราถนัดนะครับ ได้บัตรมาแล้วก็เดี๋ยวจะทำการซอยแบ่งให้เพื่อนๆสมาชิกของเรานะครับผมไปขั้นตอนยังไงต่อเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับผมครับ
กี่ใบนะกี่ใบ
มันต้อง จากใบนี้นะครับ เราก็มานำมาแลกเป็นเป้ายิงนะครับ ชุดนี้มี100ชุดยิงนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้แบ่งให้เพื่อนสมาชิกนะครับ น้องติ้งนะครับผม10ใบเพื่อทำการยิงปืนสั้นชาวบ้านระยะ10เมตรมือใหม่นะครับผม แหล่งที่มาของตั๋วใบนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นาวากาโทปราโมทกุยแก้วนะครับ หรือครูโมดแห่ง SCC นะครับผมซึ่งได้ ทำการสนับสนุนนะครับ แล้วก็มอบบัตรนี้ให้ผมเป็นตัวแทนในการแบ่งซอยบัตรย่อยให้กับเพื่อนสมาชิกของเรานะครับผมก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วมาแบ่งกันนะครับสำหรับสมาชิกนะครับ มาติดต่อผมได้เลย ครับผมและทีนี้ก็มาถึงที่หน้าช่องยิงนะครับผม ตอนนี้ผู้ยิงนะครับทำการแข่งขันยิงปืนสั้นนะครับ ระยะ 10 เมตร ส่วนช่องนี้ระยะ 25 เมตรครับ ก็ยังไม่มีใครมานะครับผม ฉะนั้นเราจะมาดูบรรยากาศช่องยิงที่ระยะ 10 เมตรกันนะครับผม มาเลยขณะนี้กรรมการกำลังทำการปิดเป้านะครับ เพื่อเตรียมช่องยิงใน ชุดถัดไปนะครับ เมื่อทำการปิดเป้ายิงแล้ว กรรมการถึงจะขาน ให้ผู้ยิง ทำการเตรียมพร้อม เพื่อทำการยิงในชุดต่อไปนะครับ ครับผมก็ทักทาย เจ้าที่นะครับ
ซ้ายพร้อมนะครับ
ตอนนี้ผู้ยิงนะครับกำลังเตรียมตัวนะครับ พร้อมทำการยิงชุดต่อไปครับ
หัวยังไม่พร้อมครับ
ทุกคนแอคท่าที่สวยหน่อยนะครับตอนนี้
กรรมการครับ
มีการถ่ายทำรีวิวอยู่นะครับยินดีต้อนรับมือปืนกองทัพอากาศนะครับพี่เอ๋วีรชัยปัญญาภากุลครับ กำลังรีวิวอยู่นะครับ ขวาว่าไงขวาพร้อมยัง
บริหารกลไกพร้อมทำการยิงตั้งท่าคอยลูกโม่5 นัดบรรจุโม่ ปิดโม่ตั้งท่าคอย
ซ้ายพร้อม
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม
ครับผมนี่กรรมการอีกคนครับ คุณเอนะครับ
ช่องยิงนี้ยิงนะครับ
เอหมูซิ่งหรือสทเอนะครับ เนี่ยครับผมโลโก้เห็นชัดเจนนะครับ
นั่ง
เจอที่ไหนทักกันได้ครับ
ยิง
นักกีฬาท่านไหนนะครับที่ไม่ยิงนั่งคอยนะครับถอยหลังออกมานั่งคอยนะครับ
ส่วนนี้นะครับ ป๋าของเราครับป๋าหน่องครับผมสวัสดีครับ
ซ้ายพร้อมขวาพร้อมทุกคนพร้อมเตรียมตัว
สุดยอดครับผม
ระวังเริ่มยิง50 วินาที50 วินาที
สำหรับระยะยิง 10 เมตรนะครับช่องยิงด้านขวามือว่าง 3 ช่องยิงนะครับ
วางปืนนะครับวาง
และแล้ว
ช่อง
ปืน
ก็เวลาทำการยิงเสร็จ
กลางช่องกลางว่าง
เปิดโม่
สิ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายหมอกี้ก่อนนะครับผม
นะครับค้างสไลด์ถอดแมกกาซีน
หมอกี้ครับสวัสดีครับ
แนวยิง
ซ้ายปลอดภัย
ทักทายกล้องหน่อยครับผมครับ
ปลอดภัย
วันนี้หมอกี้เป็น
ขวาปลอดภัย
คณะกรรมการนะครับผมตรวจความเรียบร้อยในช่องยิงนะครับ
แนวเป้า ตรวจเป้าปิดเป้าเชิญครับ
ต้องยิงขวาว่างครับ ถ้าใครต้องการขยับระยะยิงไป 15 เมตรให้แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำช่องยิงได้นะครับ
50 นาที 50 วินาที
หมดเวลา
เลิกบรรจุวางปืน
ดีไหน สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้นักกีฬานะครับ
สวัสดีครับ
ได้ทำการยิงไปเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งชุดยิงเอ้ย มากกว่าครับผมแต่ว่า ผลการยิงเรียบร้อยไปแล้วนะครับ มาดูสีหน้านักกีฬาครับผม
แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ
พึงพอใจกับผลงานไหมครับวันนี้
ท่านที่นักกีฬาท่านที่ยิงนะครับ
ยังไงครับ
พึงพอใจกับผลงานไหมครับวันนี้ครับ
ในระยะ 10 เมตร
ก็
มือใหม่หรือ 10 เมตรทั่วไปนะครับถ้าขยับขึ้นไปยิง
สองชุดก็ ยังไม่โอเคนะครับ
ยังไม่โอเคนะครับผม
15 เมตร
ครับ
ครับ
แล้วท่านไม่สามารถจะกลับลงมายิง 10 เมตรได้
เดี๋ยวมีแก้มือใหม่นะครับผม
ได้ฮะ
นะครับ
ครับผม
15ชุดวันนี้จัดเต็มครับผม
10 เมตรมือใหม่ขึ้นไปยิงทั่วไปก็ไม่สามารถจะกลับมายิง 10 เมตรมือใหม่ได้นะครับ
จัดเต็มนะครับผมโอ้สุดยอดมากครับผม ใช้ปืนนะครับผม แบ้นะครับพัดกล้อง
เราจะขยับระยะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
สวยงามครับลำกล้องบูบาเรลนะครับเป็นลำหนา
ถ้าท่านขยับกลับลงมา ระยะที่ต่ำกว่านะครับระยะที่ต่ำกว่าจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ
มาลุ้นและให้กำลังใจนักกีฬากันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ภายในสนามตอนนี้นะครับผมก็เป็นรายการแข่งขันยิงปืนมินิ IPSC นะครับก็ทำการยิง stage 2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แนวยิงซ้าย
ปลอดภัย
ปลอดภัยแนวยิงขวาปลอดภัยแนวเป้า ตรวจเป้าเปลี่ยนเป้าครับ ประชาสัมพันธ์นักกีฬาใหม่นะครับ ทางช่องขวามือ ว่างหนึ่งช่องนะครับ นักกีฬาที่มาใหม่นะครับช่องทางขวาว่างหนึ่งช่องนะครับ
ครับผมแล้วก็ นี่เป็นจุดประสงค์ของนักกีฬาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้วยรางวัลนะครับ
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อมไหม
สำหรับท่านที่นะครับผม
ปล่อยไม่พร้อม
ทำคะแนนได้ดีนะครับติดอันดับก็จะมีถ้วยรางวัลของแต่ละประเภทนะครับเช่น อย่างถ้วยตรงนี้จะเป็นนักกีฬายิงปืนมินิ IPSC นะครับผมก็ไล่รางวัลตั้งแต่อันดับ1 2 3 กันไปเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นมินิ IDPA
ซ้ายพร้อมไหมครับ
นะครับผม มีทั้งมือทั่วไปมือโปรมือใหม่นะครับ
ซ้ายพร้อมซ้ายพร้อม
ก็จะมีการสลับ
ขวาพร้อมนักกีฬาประจำที่
รายการเก็บไว้อย่างเช่นมือโปรมือใหม่
ต่อไปเป็นการ
แบบนี้นะครับ
บันทึกผลการยิง5นัด
ส่วน
ใช้เวลา1 นาที
ถ้วยรางวัลตัวนี้ก็คือการยิงปืนสั้นชาวบ้านนะครับซึ่งแยกระยะ
5 นัดบรรจุ
10 เมตร
กระสุนบรรจุในแมกกาซีน
15 เมตร 25เมตร
แมกกาซีนบรรจุในตัวปืน
มี มือใหม่และมือทั่วไปนะครับ
บริหารกลไกพร้อมทำการยิงลูกโม่ บรรจุในโม่ 5นัดปิดโม่
แล้วก็ ถ้วยรางวัลแบบนี้ก็คือสำหรับถ้วยท็อปกันนะครับ
ตั้งท่าคอย
สวยงามไหมครับเป็นงานฝีมือนะครับ ทำจากไม้ธรรมชาตินะครับ
แนวยิงซ้ายพร้อม แนวยิงขวาพร้อม ทุกคนพร้อมเตรียมตัวระวัง เริ่มยิง
ก็ขอส่งกำลังใจ ณ ตอนนี้เสียงยิงปืนดังนะครับผม ก็คงจะฟังเสียงยิงปืนไปก่อนนะครับแล้วจะมาค่อยมาฟังผมเนาะ ขอส่งกำลังใจให้นักกีฬาทุกท่านนะครับ พยายามนะครับผมแล้วก็ หรืออาจจะมาร่วมสนุกกันนะครับ รางวัลคือ
ช่องยิง 10 เมตรด้าน
สิ่งที่เป็นผลพลอยได้นะครับผม
ช่องตรงกลางครับซ้ายมือสุดครับว่างหนึ่งช่องยิงครับ
สิ่งที่ผลเป็นประโยชน์จริงๆก็คือสำหรับงานนี้นะครับก็คือ ช่วย หน่วยงาน
ช่องยิง
ซึ่งดูแล
ช่องตรงกลางครับซ้ายมือสุดครับ
ป่าไม้ของเรานะครับ ช่วยเจ้าเหลือเจ้าหน้าที่ในการดูแลหมอกควันไฟป่านะครับผม
ว่างหนึ่งช่องยิง
ก็ เหมือนเดิมครับกำลังใจนะครับ ถ้วยรางวัล ยังไงก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
ซ้ายพร้อมครับ
แล้วพบกันใหม่
ซ้ายพร้อมขวาพร้อมไหม
อีกคลิปหนึ่งนะครับผมขอขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขวาพร้อมไหมครับ แนวยิงขวาพร้อมไหมพร้อม